สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะพามาชมตู้ฟักไข่ไก่พันห้าสิบหกฟอง รุ่นนี้เป็นเครื่องควบคุม เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด ดี นะคะ ระบบพ่นหมอกอัตโนมัติ ระบายอากาศอัตโนมัตินะคะ กับไข่อัตโนมัติ เดี๋ยวชมด้านในนะคะ ถ้าเราจะใส่ไข่นะคะ เรากด แผง ตรงลูกศรขึ้นนะคะ ค้างไว้ กดค้างไว้นะคะ แล้วถาดเขาจะค่อยๆขยับลงมานะคะ ในการใส่ไข่ เราก็จะใส่ ใส่ง่ายนะคะ มันก็จะขนานกับพื้นผิว แบบนี้นะคะ ด้านในเป็นพัดลมตัวใหญ่ มอเตอร์ก้อนใหญ่ลิมิต ตัวใหญ่นะคะ มีถาดเกิดให้หนึ่งชั้นนะคะ อ่า จริงๆรุ่นนี้มีแถมตู้เกิดให้ด้วยนะคะ ขนาดพันขึ้นนะคะ จะมีตู้แถมให้นี่นะคะ เป็นตู้แถม นี่เป็นเขาเรียกว่าตู้เกิด ตู้เกิดจะไม่มีระบบกับไข่ แต่ว่า ตัว พ่นหมอกอัตโนมัติก็จะมีให้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ชุดพ่นหมอกนะคะ ความชื้นก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เขาก็เลยร้องเตือนนะคะเนี่ย วันนี้ฟักไข่เป็ดจะได้เกือบแปดร้อยฟองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบหกฟอง ถ้าฟักไข่เป็ดจะเป็นถาดตะแกรง ใช้งานง่ายนะคะ วางก็จะวางเต็มแผงได้เลย รุ่นนี้มองเห็นชัดเจนค่ะ เวลาถ้าเราไม่มีตู้เกิดนะคะ เวลาเราใส่ไข่ปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มเจาะเนี่ย เราก็ไว้ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะเกิดด้านล่าง แต่ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ เขาจะร่วงมาเองเลย โดยอัตโนมัติเนาะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ มีหลายไซส์มีหลายขนาดนะคะ ท่านใดที่ต้องการตู้ฟักไข่อัตโนมัตินะคะ ใช้งานง่าย ก็ ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาดูที่โรงงานได้นะคะ โรงงานผลิตอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อำเภอบางระกำ ผลิตโดยบริษัท ตราเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัดนะคะ สอบถามเข้ามาก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แปด สี่ สี่ สอง แปด นะคะ จะเจอแอดมินก่อน ใบนี้ฟักไข่ไก่พันห้าสิบหกฟอง ฝากด้วยค่ะ